บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเด้อค่ะ เด้อ มื้อนี้มีโอกาสผ่านทั้งปู่ไหผีพอดีเนาะค่ะ
อืม
หลังจากบ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะกะ เพิ่นกะนำซอยจนว่าได้ที่ได้ทางเนาะค่ะ ขอที่นำเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องมื้อนี้เบิกทรัพย์กะสิมาไหว้ปู่เนาะค่ะ กะสิมาขอ นี่ละมื้อนี้ตำลาวเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ
สามารถไปรัฐบาลได้ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ ค่ะไปรัฐบาลไทยได้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันพุธก็สิไปนำกันโลดเนาะค่ะ
ครับ
ขอในธูปนี้เลยเพอ FC เรียกร้องมาเนาะค่ะเพอเบิกทรัพย์ก็บอกหลุดไปหลายงวดเนาะ แต่ว่า FC เพิ่นขอให้เบิกทรัพย์นี้มาหาปู่ไหผีปู่แปดศอกเฮาแน่ว่าซั่นเพราะว่าหยังเพิ่นเคยให้แม่นว่าซั่น
อืม
ค่ะก็มีโอกาสมื้อนี้ก็สิขอเพิ่นเด้อค่ะ แต่ว่าสิลงไปไหว้เนาะค่ะเนาะ
ครับก็คือว่า
โทรบอกแม่ดาวแล้ว
โทรบอกแม่ดาวแล้วแม่ดาวไปโรงพยาบาลโอ้ก็เลยไม่ได้มา
ไปโรงพยาบาลว่าซั่นแต่กี้เพิ่นสิอยู่นี่ประจำบัดนี้เพิ่นปลูกมันเพิ่นเลยบ่ค่อยได้ออกมาเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ เป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้พามาเปิดโชคเปิดลาภให้ FC อธิษฐานจิตเอาเนาะสาธุปู่เอ้ยเคยให้ลูกแบบใดก็ซอยลูกคือเก่าเด้อซอย FC คือเก่าเด้อเพราะว่า FC เสียเงินมาหลายงวดแล้ว
ครับ
มื้อนี้ก็ตามหาปู่ไหผีตำนานก็คือ เพิ่นมาไถไร่ไถมันอยู่นี่นะแม่ดาวน่ะ
ครับ
ไถไปไถมาแล้วไปพ้อ เศษกระดูก
ครับผม
แล้วก็หม้อไหหม้อแตกเนาะ
อืม
หม้อแตกซ้ำแตกของโบราณเนาะค่ะ ซึ่งอยู่ทางใต้พุ่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาขอปู่ไหผีเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหันบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์เด้อเป็นเลขปู่เนาะมื้อนี้ จะขอปู่เนาะค่ะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะค่ะ กะ อันนี้ก็บ่ได้ให้งมง่ายเนาะ FC ที่ติดตามเบิกทรัพย์มาตลอดนี่คือสิฮู้
อืม
ฮู้คือกันว่า
เนี่ยความแม่นของที่นี่
แม่นความแม่นของที่นี่เนาะค่ะ
ส่วนมากไปต่างประเทศเยอะนะตรงนี้เนี่ย
ไปตำลาวเยอะ แล้วก็
เออ
รัฐบาลไทยตำลาว
อืม
ก็จนได้ซื้อที่ย้อนปู่เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
มื้อนี้ก็สิ มาสิเข้าพรรษาเลยเด้มาบอกมากล่าวปู่สากล ค่ะช่วงหลังจาก
หืม
ฟ้าฮ้อง จากนี้ไปนี่ก็สิเริ่มเข้าพรรษา เบิกทรัพย์ก็สิพาปู่ไหผีนี่ทำบุญ
ไม่นานนี่ไม่นาน
บอกบุญพร้อมเด้อค่ะวันที่21จะไปทำโรงทานน้ำยาขนมจีนเชิญพ่อแม่พี่น้องไปทำนำกันเด้อวัดปู่แก่น อันนั้นกับปู่ไหผีคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นงานบุญบั้งไฟบ่ มีข้าวปะบ่มีข้าวบ่มีน้ำเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานเพิ่นว่า เบิก
ปู่บอกว่าให้พระห่อข้าวมากินเอง
ห่อไผมาห่อเขามากินเองมันบ่มีงบเพิ่นว่า เบิกทรัพย์ก็เลยอาสาจะเป็นเจ้าภาพทำโรงทานน้ำยาขนมจีนนะคะ
ครับ
ผู้ใดมีจิตศรัทธา ไปเฮ็ดโรงทานนำกันเด้อวันที่21วัดโพคำเนาะ
บอกบุญนะครับผม
บอกบุญเด้อค่ะ เด้อวัดโพคำ
หลังราชภัฏ
หลังราชภัฏไอ้ตำบลสามพร้าวเนาะ
ครับผมอุดร
จังหวัดอุดรเนาะค่ะ เด้อไปเฮ็ดโรงทานให้ปู่เพิ่นแหน่เพราะว่า มันบ่มี อาหารที่จะรับแขก เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เบิกทรัพย์ก็เฮ็ดเป็นประจำอยู่ดอก ก็เลย สิไปเฮ็ดโรงทาน ส่วนมากก็ทำไม่ค่อยได้ออกช่องเนาะ
อืม
ไม่ค่อยได้บอก FC เอามื้อนี้ละ สิไปบอกปู่สิไปเฮ็ดโรงทานสิส่งบุญมาให้ปู่นำ
ครับ
เดี๋ยว FC ถาอยู่นี่ล่ะ
จะเดินลงไปใช่ไหมเบิกทรัพย์
รออยู่นี่ล่ะมันร้อน เดี๋ยวเบิกทรัพย์จะลงไปตรงที่ว่า
โอเค
กระดูกปู่อยู่
ครับผม เอายังไงก็
ไปถวาย
รอสักครู่นะครับ FC ครับ
อันอย่าฝ่าวดราม่าเด้อค่ะ FC
เออเอาเดินกลับมาก่อนเอา
เพราะว่าเมื่อนี้มาทำธุระตรงนี้พอดีค่ะบ่ได้เตรียมเครื่องไหว้
อืม
เพิ่งได้อันแต่ว่าก็มีน้ำเนาะค่ะเนาะ
มีน้ำมาอยู่
แล้วก็ แม่นมีน้ำมาอยู่ได้โชคได้ลาภจึงสิกลับมาไหว้ปู่เพิ่นใหม่เนาะค่ะ ก็บ่แน่อาจสิมีได้เงินก้อนใหญ่หรือว่า สึกเลขหลายๆเป็น หลัก หลายแสนขึ้นสิเนาะ
อืม
อาจสิมาสร้างห้องน้ำให้เพิ่นเพราะว่าอยู่นี่บ่มีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเคยได้กับเพื่อน
เคยได้นำเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ขอซะก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ FC ครับ เพื่อจะ ไปขอโชคขอลาภนะครับผมนู่นนะครับไกลๆนู่นแหละฮะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ก็คือผ่านมาทางนี้นะครับ FC ผ่านมาทางนี้ก็ปรากฏว่า เบิกทรัพย์บอกว่าอยากเข้าไป เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจให้อยากเข้ามาที่นี่นะครับเนาะ ครับก็นานๆครั้งจะผ่านมาทางนี้สักทีนะครับ FC ครับ ก็เลยโอ้ เอามาก็มานะครับผมเอาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอันนี้สามารถไปทั้งรัฐบาลไปทั้ง ใครอยากกินส้มตำก็สามารถไปได้นะครับผม ครับคนที่เคยชมเคยฟังอยู่ก็น่าจะรู้เนาะเกียรติศัพท์ของปู่ไหผีเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับตอนนี้เบิกทรัพย์ก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปู่ไหผีนะครับผม นี่นะครับผมใกล้ๆนู่นนะฮะ เพราะว่าทางกล้องก็ลงไปไม่ได้นะครับผมร้อนเนาะ กำลังเดินขึ้นมานะครับ FC ครับเนื่องจากที่ไปขอปู่นะครับขอโชคขอลาภกับปู่ นะครับวันนี้สามารถไปได้นะครับ FC ครับสามารถไปต่างประเทศได้นะครับผมสามารถไปกินส้มตำได้นะครับ ใครอยากกินตำลาวก็สามารถไปได้นะครับ ตำไทยก็ไปได้นะครับ กินได้นะฮะ วันนี้ครับเบิกทรัพย์ก็เดินมาแล้วนะครับ ผมเดินมาแล้วนะฮะ จะได้ตัวไหนนะครับเนาะ ครับ ส่วนเลขธูปเนี่ย คือเป็นธูปที่ว่าจะจุดหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปจุดที่ไหนเหมือนกัน ได้มาจุดที่นี่แหละครับ FC ครับ เอาเผื่อได้โชคเนาะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ครับ คือเราลงไปไม่ได้ครับผม เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนนะครับ ก็กลัวมันจะเด้งออก ก็จะไม่ได้ตัวเลขกันเนาะ เดี๋ยวมาฟังเบิกทรัพย์มาพูดดีกว่านะครับ
โอ้ บ่มีเลขนะ
ฮะ
มันมีเลขหนึ่งบ่ชัด
เออ
หรือปู่มันสินำไปบอกเอาไหม อธิษฐานบอกไปหันขนลุกเลยไหม อธิษฐานบอกเพิ่นว่า ลูกหลานก็บ่มีวาสนาที่จะมาซื้อดอกปู่ เงินบ่พอเลยว่า ที่อยู่นี่มัน 10 กว่าล้านเนาะ
เออ
จำบ่ได้ว่าเท่าใด 13 ล้านบ่
เออ
42 ไร่บ่ ก็เลยว่าลูกอัน คันบ่ถืก 30 ล้านบ่มีปัญญามาซื้อเลยว่า แต่คันได้โชคได้ลาภถืกหลายก็สิมาเฮ็ดห้องน้ำให้ หาผู้ไปผู้มาเพิ่นอยากมาเข้าห้องน้ำ เพิ่นอยากมาไหว้ปู่ คันมีวาสนาก็ให้ถืก 30 ล้านโลด จั่งสิได้ซื้อที่แปลงนี้ มันแปลงใหญ่ เงินก็บ่มีเลยว่า
อืม
บางหันก็ได้เงินบ่พอได้ซื้อแปลงน้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันปู่ว่าเลขในธูปมันบ่ออก ให้นำไปบอกเด้อ ในความฝันน่ะว่าซั่น
อ๋อ
บ่มีเลขแหม มีเลขหนึ่งตัวเดียวแหม เฮ็ดจั่งใด
มันจะไปต่างประเทศจั่งใด จะไปกินส้มตำกันยังไงเนี่ย ตัวเดียวนี่
จั่งว่านั่นติ เอา 15 ไป เออ เพราะเฮาส่องมันก็บ่ มันบ่เป็นเลขดอก แต่เฮาส่อง ส่องไปมาคือจั่งคล้ายๆเลข 5 เนาะ ไปต่างประเทศก่อน 15 ก็ได้กัน ขอกระดาษเลยนะ
โอ้
จ้า เพราะว่าอันเดียวไปอีกจั่งหนึ่งคือเลข 5 แต่ว่าในหันบ่ชัด บ่มีเลข ชัดเลขเดียวคือเลขหนึ่งมันขีดลงมาดำๆ ก็บ่ชัดแฮงซ้ำเลขหนึ่ง แต่ว่าปู่สินำไปบอก ปกติปู่เพิ่นก็นำไปบอกนั่นล่ะ ไปตำลาวก่อนเนาะ ตั้งหน้า ตั้งหน้า ไปตำลาวก่อน เดี๋ยวฟังเบิ่งอีกรอบก่อน หรืออาจสิมาไหว้เอากลางคืนบ่ เฮือหรือจั่งใด ต้องหาหมู่มาเด้แนวนี้
10 แล้ว 5 มาจากไหนล่ะเบิกทรัพย์
มัน เฮาใส่สายตาเฮาส่องน่ะ มันคล้ายๆซื่อๆ เอาไปตำลาวเบิ่งก่อน
ครับ อ๋อ ธูปไม่มีตัวเลข
ตำลาวบอกไทยเนาะ เลขธูปเด้อ เปิดตำนานปู่ไหผีเด้อพี่น้อง เลขปู่น่ะบ่หลายเด้อ มาชุดนั้นก็ให้ 214 มันออก 14 เนาะ เลขปู่ไหผีน่ะสิบ่หลาย
เอาย้อนแสงนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ
เห็นบ่
สิ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่
นี่ล่ะ ได้ตัวเดียว 15 แต่ว่าเลข 5 นั้นบ่ค่อยชัดดอก ใส่สายตาเนี่ยมันคล้ายๆ ซื่อ
15 นะครับ 15
แม่น ตัวเดียว แต่เลข 1 นี่อยากชัดอยู่ แต่ว่าหันบ่ชัดแฮง เพราะว่าอันมันบ่ออกในนี่ เพิ่นก็สิไปบอกเฮานะ เพิ่นมักไปบอกเป็นโตเนาะ ปู่น่ะนะ นำลูกนำหลานไปบอกเด้อปู่เอ้ย
อ่ะ โอเคครับ 15 เนาะ ครับ เอา ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
ค่ะ ข่าวๆ เปิดตำนานใหม่ค่ะ ปู่ไหผี
ครับผม